สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่อง Thanchanit เก้าสิบเก้า วันนี้ผมขอคนละเก้าสิบเก้าไลค์เมื่อประมาณสองปีก่อนช่วงฤดูหนาวผมกับแฟนได้ไปขายของในงานประจำปีที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานลักษณะที่จัดงานจะออกแนวเหมือนงานวัดขนาดใหญ่วันแรกๆผมก็จัดร้านกับแฟนและสั่งสินค้ามาลงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับจนคืนหนึ่งเป็นคืนที่อากาศเย็นมากๆราวสิบสามองศาได้พระจันทร์โตเต็มดวงและเป็นสีออกแดงส้มลมก็แรงพัดตลอดทั้งคืนเลยหลังจากที่ผมกับแฟนแวะไปอาบน้ำที่ห้องเช่าและจะกลับมากางเต็นท์นอนที่ร้านเพราะต้องอยู่เฝ้าร้านตอนกลางคืนคือเวลาออกงานแบบนี้ขโมยจะเยอะพวกพ่อค้าแม่ค้าอย่างผมต้องคอยอยู่เฝ้าดูแลข้าวของในร้านและป้องกันขโมยครับระหว่างที่ผมกับแฟนเดินกลับไปยังร้านซึ่งระยะทางไม่ได้ไกลมากผมก็ได้หันไปมองที่ลานกว้างทางซ้ายมือผมซึ่งเป็นส่วนของเครื่องเล่นสวนสนุกปาลูกโป่งที่ปิดไฟหมดแล้วเวลาตอนนั้นก็ราวๆเที่ยงคืนได้ผมมองไปที่ลานนั้นอยู่นานก็เห็นมีหมาจรจัดอยู่หลายตัวและผมก็เห็นเงาวูบไปวูบมาเหมือนคนกำลังเดินไปมาแต่ก็ไม่ใช่แฟนผมก็ถามว่าเห็นอะไรผมก็ได้แต่บอกว่าไม่เห็นอะไรสักหน่อยแล้วผมก็รีบเดินเข้าไปที่ร้านผมจัดการกางเต็นท์ปูที่นอนเรียบร้อยพอล้มตัวลงนอนกันยังไม่ทันไรแฟนผมก็สะกิดถามว่าได้ยินเสียงอะไรไหมผมลองตั้งใจฟังดูดีๆก็ได้ยินจริงๆครับเสียงนั้นมันเหมือนเสียงฝีเท้าคนใส่รองเท้าแตะเหยียบพื้นกรวดดังกรอบแกรบบางครั้งก็เป็นเสียงเท้าเตะกรวดผมบอกให้แฟนนอนอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมจะออกไปดูเองแต่แฟนผมก็ดึงมือผมไว้และห้ามผมผมเลยได้แต่มองผ่านช่องของเต็นท์ออกไปแล้วอยู่ๆเสียงมันก็เงียบไปสักพักเดียวหมาจรจัดก็พร้อมใจกันหอนรับมาจากทางลานกว้างและก็ไล่หอนมาจนถึงข้างร้านผมลมเริ่มแรงขึ้นและเสียงหมาหอนก็เงียบลงไปทุกอย่างเงียบมากทันใดนั้นผมได้กลิ่นยาเส้นลอยมาจากหน้าร้านผมแล้วผ้าใบร้านผมมันก็เปิดขึ้นมาครับสิ่งที่ผมเห็นคือชายแก่ใส่เสื้อคอจีนสีน้ำตาลใส่กางเกงขาก๊วยสีดำและใส่รองเท้าแตะสีหม่นๆสูบยาเส้นอยู่ที่ปากกำลังมองลอดเข้ามาในร้านผมเหมือนมองหาอะไรบางอย่างผมเห็นชัดเจนเลยผมกระซิบข้างหูแฟนว่ามีคนจะเข้ามาเอาโทรศัพท์เตรียมกดเบอร์ตำรวจซักแล้วผมก็หยิบมีดใต้หมอนและค่อยๆเปิดเต้นช้าๆผมยังคงเห็นชายแก่คนนั้นอยู่ในสายตาตลอดแต่พอผมพลิกตัวเพื่อออกมาข้างนอกเต็นท์เพียงชั่วอึดใจ ชายแก่คนนั้นก็หายไปแล้วผมรีบเปิดผ้าใบร้านออกเพื่อจะตามชายแก่คนนั้นไปแต่เขากลับหายไปเสียแล้วเชื่อไหมครับว่ารอบๆบริเวณร้านผมนั้นเป็นลานกว้างแต่กลับไม่มีวี่แววของชายแก่คนนั้นเลยขนผมนี่ลุกขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยครับแล้วผมก็กลับเข้าไปนอนโดยที่ไม่พูดไม่จาและไม่เล่าอะไรให้แฟนผมฟังเลยจนตอนเช้าพี่ร้านข้างๆมาเปิดร้านผมจึงเล่าเรื่องเมื่อคืนให้เขาฟังพี่เขากลับทำหน้าตกใจมากๆและถามผมว่าลุงคนนั้นแต่งตัวยังไง ผมก็เล่าให้เขาฟังไปตามที่เห็น พี่เขาก็ยิ่งตกใจและบอกผมว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันตายของพ่อพี่ และที่น้องเห็นเมื่อคืนนะพ่อพี่เอง พ่อชอบสูบยาเส้น และชุดที่เห็นก็คือชุดในวันเผาเลยล่ะ เมื่อคืนพี่สวดมนต์ให้พ่อพี่ สงสัยพ่อคงจะมาหา แต่เข้าไปผิดร้านละมั้ง แล้วพี่เขาก็หัวเราะครับ แต่ผมเนี่ยสิ หัวเราะไม่ออกเลยล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ